นี่คืออุปกรณ์ตรวจสอบการต่อระบบไฟฟ้าบ้านนะครับผมรุ่น HT หนึ่งศูนย์หก บี นะครับผมข้างในก็จะเป็นแบบนี้เลยอ่าฮะเหมาะมากเลยครับสำหรับคนที่ทำงานเกี่ยวกับการตรวจสอบบ้าน งานตรวจรับการตรวจคอนโดอย่างนี้อ่าได้เลยนะครับ เป็นปลั๊กทั้งหมด สาม ตานะครับผมมี กราว นิวตัน และก็ไลน์นะครับผมตรวจสอบระบบ หนึ่ง เฟสนะครับผมไม่พูดมากให้เสียเวลาเรามาทดสอบกันดีกว่านะครับ เปิดไฟได้นะฮะเป็นยังไงบ้างครับมาดูกันนะครับ เป็นไฟแบบติดติดดับนะครับ ติดติดดับแล้วก็ดูในตารางนะครับ เป็นยังไงติดติดดับคือถูกต้องแล้วนะครับ การต่อถูกต้องแล้วนะครับ และก็มีการตรวจสอบอื่นๆนะครับ อย่างเช่นการไม่มีสายกราวอย่างนี้ การสลับสายนิวตันกับไลน์อย่างนี้ หรือการไม่ต่อสายไลน์หรือสายนิวตันอย่างนี้อ่าหรือไม่ก็การตรวจสอบไฟรั่วนะครับ โดยการกดปุ่มตัวนี้ครับเป็นการ test นะครับว่าระบบจะใช้งานได้หรือเปล่า โดยถ้าไฟมันรั่วจริงๆนะครับ เกิน ห้า มิลลิแอมป์อย่างนี้ ไฟก็จะติดแบบตอนกดปุ่มเลยนะครับอ่าเอาไปลองใช้ดูนะครับผมสำหรับงานตรวจสอบบ้าน